พี่ชมพู่มาแล้วแป๊บนึง ชมพู่มาแล้ว ยังเลยยังไม่เจอเลย
สามารถเลยไหม ค่ะในเวลานี้นะคะหน้าบริเวณพระอุโบสถกลางน้ำนะคะกำลังมีพิธีอันเป็นมงคลนั่นก็คือพิธีอาบน้ำนาคค่ะซึ่งองค์หลวงปู่พุทธอิสระนะคะมีเมตตาลงมาเป็นประธานในการอาบน้ำนาคสำหรับนาคผู้ที่จะบวชเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะทรงเจริญพระชนมพรรษานะคะ81 พรรษาในปีนี้นะคะเพื่อที่จะเข้าน้อมอุปสมบทใต้ร่มเงาพระพุทธศาสนาและน้อมบุญกุศลนี้ถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะก็เรียนเชิญญาติผู้เป็นที่รักนะคะที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะมาร่วมในพิธีอาบน้ำนาคซึ่งมีองค์หลวงปู่พุทธอิสระเป็นประธานในงานพิธีครั้งนี้ค่ะ ค่ะก็ประชาสัมพันธ์ไปถึงญาติธรรมที่อยู่ในบริเวณ วัดอ้อน้อยธรรมอิสระนะคะขณะนี้บริเวณด้านหน้าพระอุโบสถกลางน้ำกำลังมีพิธีอันเป็นมงคลนั่นก็คือพิธีอาบน้ำนาคซึ่งมีองค์หลวงปู่พุทธอิสระเป็นประธานในการอาบน้ำนาคในครั้งนี้ค่ะก็เรียนเชิญพ่อแม่ผู้ปกครองและก็ญาติมิตรทุกท่านนะคะเข้าร่วมในพิธีอาบน้ำนาคในเวลานี้ค่ะซึ่งขณะนี้นะคะกิจกรรมก็กำลังดำเนินอยู่นะคะเรามาเข้า ร่วมในพิธีอันเป็นมงคลนี้ค่ะเพื่อที่จะเข้าร่วมในพิธีอาบน้ำนาคนะคะซึ่งนาคในครั้งนี้นะคะก็จะมี65 ท่านด้วยกันนะคะ65 นาคด้วยกันนะคะจะเห็นได้ว่านาคในปีนี้จะมีอายุมากที่สุดนั่นก็คือ69 ปีนั่นก็คือนาคหอยนาราชนะคะท่านมีอายุ 69 ปีค่ะส่วนนาคที่มีอายุน้อยที่สุดนะคะนั่นก็คือนาคชัดพลสุนันท์อายุ 21 ปีนะคะเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันครบอายุ 21 ปีของท่านและก็ท่านก็เป็นนาคที่อายุน้อยที่สุดค่ะที่น้อมตัวน้อมใจเข้ามาน้อมถวายตัวเป็นพุทธบุตรนะคะธรรมทายาทภายใต้ร่มเงาพระพุทธศาสนาก็กราบอนุโมทนาในกุศลจิตของท่านด้วยค่ะก็เรียนเชิญญาติผู้เป็นที่รักทุกท่านนะคะเข้าร่วมพิธีอาบน้ำนาคซึ่งอยู่ตรงบริเวณพระอุโบสถกลางน้ำในเวลานี้ค่ะ
จบเลยครับจบเลย เฮ้ย ปิดแฟลชไหมผมว่าปิดแฟลชก็ดีนะ ย้ำมาย้ำย้ำมาย้ำ
เสวนาจบาลานัง ปัณฑิตานัญจะเสวนา ปูชาจะโภชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเดชวาโส ปุเพจะกตปุญญาตา อัตตสัมมาปัณฑิจะเอตัมมังคลมุตตมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตัมมังคลมุตตมัง บาหุสัจจัญจะสิกขันธ วินโย สุสิกขิโต สุภาษิตาจยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง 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 อารติกิรติตาปา มัจจปานาจสัญญโม อัปปมาโดจะธัมโม
ถ่ายเสร็จแล้วออกเลยนะครับ ตรงนี้แหวกเลยครับ แหวกเลยครับ โยมชมเลยครับ ออกเลยทางนี้ออกเลยครับ ทางนี้ออกเลยครับ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ผมแล้ว
แล้วโยมเร็วๆเลยนะครับหน้าขาวนะครับ